พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้กับผม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีการสับสนบ้าง เพราะว่าเบอร์ระหว่างผู้สมัครนายก แล้วก็เบอร์ผู้สมัครเขตไม่ตรงกัน แต่ยังไงก็ตามผมก็ยังมีความมั่นใจในภูมิปัญญาของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูว่า สามารถที่จะ ดูได้ ทุกท่านสามารถ ที่จะอ่านได้อดีตสมาชิกสภา จังหวัดสามสมัย แล้วก็เป็นผู้แทนราษฎร ห้าสมัย เพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สมัครสจ หรือสอบจแต่ละเขต ที่จะนำปัญหาความเดือดร้อนแล้ว แล้วก็พี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวชาวสวน เพราะฉะนั้นนโยบายทีมเพื่อไทย เที่ยวนี้เนี่ย เราเน้นไปที่นโยบายการเกษตร สิ่งแรกที่จะต้องปฏิบัติเราจะต้องตั้งกองการเกษตร เพื่อที่จะมาดูแลภาคเกษตร โดยเฉพาะเกษตรกรนั้นเป็นบุคคลหรือกลุ่มคน ที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เกษตรปลอดสาร ส่วนรายละเอียดเราก็ จะมีการสาธิต ว่าเกษตรปลอดสาร เราจะดำเนินการอะไรยังไง นอกจากนั้นเราก็มีนโยบาย ในเรื่องของใหม่แหล่งท่องเที่ยว โดยเพราะเราจะต้องเอาจุดใดจุดหนึ่งทีมงานก็ได้วิเคราะห์กันว่า ถ้าเราจะไปทำทั่วๆไปก็คงไม่ทั่วถึงต่อรายได้ต่องบประมาณ เท่าที่พอจะมีของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองบัวลำภูเรา เราก็จะเอาภูพานน้อยเป็นภูเป็นเป็นโมเดลหลัก ในการที่จะทำจัดทำกระเช้า ขึ้นภูพานน้อยแล้วก็เชื่อมต่อโดยรถรางเพื่อแต่เราจะทำให้แตกต่าง และจุดขึ้นลงของโดยเฉพาะจุดขึ้น สู่กระเช้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเช้าอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่หลายท่านอาจจะสงสัย เราก็พร้อมที่จะพูดถึงรายในรายละเอียดและนั้นหนองบัวลำภูเราก็สอบติดคณะแพทยศาสตร์เพียงคนเดียว เพราะขาดการสนับสนุนจากหน่วยงานหรือองค์กร ก็ต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง และนอกจากนั้นเราก็มีจัดชุดปราบหลุม สามารถที่จะส่งข้อมูลหรือมีหมายเลข ตรงออนไลน์ ว่าตรงไหนเป็นหลุม เพื่อที่จะ จัดปรับปรุงหลุม ให้ทันท่วงทีและอย่างรวดเร็ว และก็ถนนในโครงข่ายของอบจเราก็จะ มีการพัฒนาก่อสร้าง ทำให้เป็นมาตรฐานให้เป็นหน้าเป็นตาว่า พอวิ่งมาถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยตรงแล้วมันน่าภูมิใจ คณะนักข่าวเราไปดูสาธิต ในการที่จะ พ่นยาในการที่จะดำเนินการที่ ในอนาคต หากได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูท่านก็ก็จะได้เห็นสิ่งที่ นำมาสาธิตวันนี้ขอบคุณครับ ก็คงไม่ไม่สามารถที่จะไล่ไล่ ก็คงไม่ไม่สามารถที่จะไล่ไล่ ไม่ต้องไปเก้าอี้บอก
ต้องใช้เก้าอี้ ใครตัวสูงนะเอาให้เพื่อนหน่อย
ไม่ ไม่